สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมมาวันนี้ก็ยังอยู่กับเกมอ่า Seven Knights Idle Adventure นะครับอืมก็อ่า ก็อะไรอะตัวหงอคงนะก็เข้ามาได้ห้าวันแล้วนะหกวันแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ก็มาดูนะอ่านี่พี่ก็สุ่มอ่าไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ โลนะครับผมก็อ่าได้เป็นห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับอืมก็น่าจะหกวันนะหกวันนะส่วนตู้นาจานะครับผมตั๋วฟรีนะก็สุ่มสุ่มครบอ่าการันตีของมันแล้วเนาะหนึ่งหมื่นโลนะแต่ยังไม่ห้าดาวเลยนะทั้งที่ตอนแรกนะนาจาออกดีมากเลยนะครับผมนะแต่ว่าส่วนลิงนะเพิ่งจะมาออกช่วงหลังๆนะถือว่าดวงดีอยู่นะครับผมอ่ะมาดูผลประกอบการนะในการสุ่มไปนะครับผมลิงสุ่มไป หมื่นเจ็ดพัน นะได้มาห้าดาวเป๊ะเลยนะครับผม อ่าไม่มีเศษอะไรเลยนะอ่าอันนี้ก็ลูกเต่านะพี่ลีเป็นคิได้มาสามแถวแล้วนะครับผมยังเหลืออีกสองแถวนะเออโอ้โหคือแบบว่าเกลือจะจัดไว้จะลองอ่าอ่าดองให้มันเยอะๆก่อนนะแล้วค่อยมาสุ่มทีเดียวนะครับผมอ่ะส่วนนาจานะนาจาอยู่ไหนวะ นาจาก็ได้แค่สี่ดาวนะครับผมกับอีกสี่เศษนะขาดอีกสามตัวนะก็ หลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้กดแบบทีละสามสิบแล้วนะครับผมก็จะกดแค่ทำ quest นะอ่าเหมือนแบบเนี่ยไอ้ quest stage quest guide นะครับผมอ่าก็ถ้ามีให้มาสุ่มก็จะมาสุ่มตู้นาจานะอ่าก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแล้วก็วันนี้จะมารีวิวเนาะอ่าสำหรับลิงนะครับผมนะว่ามันดีไหมนะเออตัวนี้ก็เป็นอยู่ในอ่าสี่จักรพรรดินะเออสี่กับสี่จักรพรรดินะครับผมอ่าแล้วก็เป็นตัวตีใกล้ที่ตีใกล้ได้นิดหน่อยนะครับผมอ่า skill นะโจมตีทั่วไปนะครับผมโจมตีธรรมดานะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีแก่เป้าหมายนะส่วนถ้าโจมตีติด cri นะอาจจะสร้างความเสียหาย critical สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเมื่อโจมตีสำเร็จนะจะมอบ buff ผู้ชนะมานะ buff ผู้ชนะมาก็คืออ่าเป็น buff ใหม่นะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีนั่นแหละนะอ่าแต่ว่ามันอ่าจะเพิ่มมาอีกต่างหากนะจากพลังโจมตีสุดท้ายนะผมแก่พันธมิตรก็คือได้ทั้งหมดเลยนะทั้งตีไกลตีใกล้แล้วก็แทงนะนานสองวินะครับผมแล้วก็จะมอบ debuff นะครับผมให้แก่บอสนะให้แก่ศัตรูนะเป็นคำสาปแก่เป้าหมายที่ถูกโจมตีนะหกวินะครับผมอ่า buff ก็คือเป็นอ่าไม่ใช่ debuff คำสาปก็คือตัดเลือดนะอ่าห้ามฮิวนะครับผมอ่านานหกวิเลยนะอ่าก็เป็นอ่าตัวที่มีทั้ง buff debuff นะครับผมอ่ะค่อนข้างครบเครื่องนะส่วน skill active นะครับผมได้ลำสมใจนึกนะสร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือไม่ได้เกมไม่ได้เขียนผิดหรืออะไรนะครับผมคือแบบ skill มันแรงมากนะ <laughs> ของพลังโจมตีนะในขอบเขตกว้างหกเมตรนะเอออะไรเนี่ยกว้างหกเมตรยาวหกเมตรคือแบบว่ารอบๆตัวเลยก็ได้ว่าได้นะด้านหน้าของตัวเองนะครับผมต่อเนื่องห้าครั้งนะกรณีในขอบเขตมีเป้าหมายที่โจมตีอยู่เป็นจำนวนมากจะกระจายความเสียหายเมื่อโจมตีสำเร็จจะมอบ debuff อัมพาตนานสองวิอืม เอาง่ายๆถ้ายิ่งศัตรูน้อยอ่ะมันก็จะโดน damage สามพันห้าร้อย แบบเน้นๆนะก็คือถ้าอ่าเวลาเราไปตีบอสใช่ไหมถ้าตัวเดียวมันก็จะโดน สามพันห้าร้อย เลยแต่ถ้าแบบว่ามีเป้าหมายเยอะๆมันก็จะเฉลี่ยไปนะอ่ะเออตัวเท่าไหร่ก็ max สูงสุด สามพันห้าร้อย ก็หารไปเอา สามพันห้าร้อย ไปหารนะครับผมอ่ะก็โอเคประมาณนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดโจมตีโดนนะเออเพราะบางทีก็มีติดหลบหลีกนะถ้ามันตีโดนก็จะติดอัมพาตนะครับผมอ่ะก็เหมือนเป็นอ่าซีซีนะอ่าสองวินะครับผมอ่ะโอเคอ่ะเรามาดูในการใช้จริงนะอ่ะสำหรับลิงนะอันนี้เป็นทีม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 ดันทีมทีมเก็บวิจัยนะครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด่านสุดนะตอนนี้อยู่ที่ด่าน สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผมอ่ะตัวนี้อาหารพี่ไม่มีนะ <laughs> โอ้โหเกิดจัดเลยวะ คือแบบว่าเมื่อเช้าเปิดอาหารอ้าวอะไรวะเนี่ย เปิดอาหารได้มาแต่อันกลางนะอ่ะเดี๋ยวเราลองขนมปังกอบลินอันเดียวเลยนะเพิ่มแม่นยำนะดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะสำหรับลิงนะครับผมไป ทีมที่ใช้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะ damage ก็จะเป็นกริเอลเบลิก้าแล้วก็ลินนะครับผมอ่ะมาดูนะก็เนี่ยครับถ้าติดหลบหลีกนะเรารอลิงได้ ulti นะเออก็ damage ก็จะรุนแรงมากนะเลือดบอสไหลเป็นน้ำเป็นนะ ปืบหรือเปล่าโอ้โหตีไม่โดนนะ <laughs> มิดรัวๆเลยนะครับผมเออเนี่ยถ้าตีไม่โดนมันก็จะ damage มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้บอสหลบอยู่ที่หนึ่งหมื่นหมื่นแปดนะอ่า โนโฮเราหมื่นสี่นะอ่าก็ตีไม่โดนมากกว่านะครับผมอ่าก็เลยไม่ได้ดูนะอ่า อาหารมันไม่มีนะฮะ อัตราคีก็ไม่มีนะลองใส่อาหารไปอีกอันนึงไป อาหารมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ดันไปเรื่อยๆเลยนะอ่ะก็ขอให้ติดอ้าวเวรกรรมลิโป้ตายลิโป้หนึ่งดาวเริ่มจะยืนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> โอเคไป มาใหม่ครับผม เออลิโป้ไม่ติดขี้เออตาย ตาแรกลิโป้รอดนะแต่ damage เราไม่ติดหลบหลีกนะจะมารีวิวลิงก็ไม่ได้เห็นเลยอาหารไม่ครบนะจบเลย อ่าโอเคติดบล็อกละอ่าโอเคเนี่ยติดถ้าหลบหลีกอ่าลดหลบหลีกมันติดเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็สามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องนะอ่าเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหดูดิเลือดไหลเป็นน้ำอะครับ <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าอาหารครบนี่คือแบบว่าแรงมากเลยนะนี่คืออาหารไม่ครบนะเนี่ยนะไม่มีอาหารขีนะอ่าไหวชิวนะนี่คือมีลิงนี่คือแบบดันด่านกันวันละร้อยเลยนะครับผมนะวันละห้าสิบวันละร้อยเลยนะคือแบบถ้ามีอาหารนี่คือแบบว่าลิงนี่คือเป็นตัวแบบดัน stage ที่แบบว่าแบบ คุ้มอ่ะเออคือสุ่มมามีเท่าไหร่ก็คือจัดเต็มได้เลยครับสำหรับลิงนะใครมีงบก็คือจัดได้เลยครับผมนะอ่าแต่พี่ก็โดนไป หมื่นเจ็ดพัน โลนะห้าดาวถือว่าดวงดีอยู่นะครับผมอ่ามี top เซิร์ฟนะสุ่มไปแบบเกือบ สามหมื่น โลแล้วนะครับผมยังไม่ได้ห้าดาวเลยนะแต่ว่าเขาโดนโดนโดนแบนไปแล้วเพราะเขาใช้โปรนะเอออดีต top หนึ่งไปแล้วครับผมนี่คนนี้ก็จัดไปหกดาวนะ top หนึ่ง top สองนะเออไอ้คนเรียบร้อย จัดไปครับเน้นๆหกดาวนะ top หนึ่ง top สองนะครับผม พี่ก็ ยังไม่แน่ใจนะว่าจะสุ่มหรือเปล่านะรูบี้เหลืออีกห้าแสนหกนะคิดว่าน่าจะทำหกดาวได้นะการันตีได้มาอีกห้าตัวใช่ไหมแล้วก็จะขาดอีกสามตัวนะคิดว่าในในสามสามสามหมื่นโลคิดว่าน่าจะออกให้ได้อยู่มั้ง <laughs> โอเคเอาตายว่ะเอาไหม ก็ถ้าก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าแบบควรจะทำหกดาวไหมนะหรือว่าเก็บบี้ไว้ตู้หน้าดีกว่านะไม่ต้องเอาแล้วห้าดาวก็พอแล้วนะลองบอกหน่อยนะเพราะว่าก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับเกมนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีโซฮีเลยนะ <laughs> ถ้ามีก็น่าจะแบบดีขึ้นเยอะนะเออหลบหลีกก็จะได้มาช่วยโนโฮนะครับตอนนี้ก็ใช้โนโฮไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคก็ไหวจริงนะนี่ขนาดไม่อาหารไม่ครบนะครับผมว่าเพราะปกติอ่ะพี่จะกดแค่สองอย่างนะกดแค่โซดากับขนมปังนะครับผมอันแรกพลังโจมตีมันมันเหลืออยู่แล้วเนาะด้วยการที่มีลิงนะครับผมนะ ก็เนี่ยเอาไปใช้กันได้นะทีมที่ใช้ก็เป็นทีมนี้นะครับผมอ่ะก็คงห้าดาวนะคิริเอลสามดาวลิโป้หนึ่งดาวนะครับผมอิงกิตหนึ่งดาวนะลาเชลหนึ่งดาวเจฟหนึ่งดาวลินนี่ลินไม่มีดาวด้วยนะสไปซ์ไม่มีดาวเหมือนกันนะโนโฮเจ็ดดาวนะเบลิก้าสามดาวนะครับผม ก็ลองดูอาจจะคือลิโป้ต้องไม่ตายนะถึงจะถึงจะไหวนะ <laughs> ลิโป้ตายก็คือก็ต้องรีใหม่นะครับผมนะตอนนี้ก็สำหรับตัวลิโป้ก็ถือว่าประโยชน์มันค่อนข้างแบบว่าครอบคลุมนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเอามาดัน stage ได้อย่างเดียวนะก็เอาไปลงได้ทุกโหมดเลยนะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเนี้ยเห็นปะ dungeon เหรียญทองนะอ่ะตีหมู่ก็ได้นะครับตีไกลต่างหากอ่ะอ่ะ dungeon เอ เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับ dungeon dungeon ตาก็ใช้นะ dungeon ชิ้นส่วนสมบัติก็ใช้นะ อี เอ็กซ์ พี ก็ใช้นะครับผมอ่ะไปได้หมดนะ arena ก็ใช้นะครับผมเอาไปดูล่าสุดนะที่ตีนะอ่ะเห็นไหมหงอคงก็ทำ damage รองมาจากเบนเลยนะเทพเบนเรานี่คือแบบ god อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าหงอคงก็ใน พี วี พี ก็แบบไม่ได้แย่นะเออห้าดาวแต่ก็ทำ damage น้อยกว่าเบนศูนย์ดาวอีกนะ <laughs> คือแบบเถื่อนจัดนะเทพเบนของเรานะครับผมอ่ะนะ ส่วนในหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับผมก็ถือว่าก็โอเคนะเออแต่ ก็ใช้ได้แหละเพราะว่าตัวมันก็ตีหมู่นะมี debuff นะครับผมอ่ะแต่ว่า ก็นะตัวตีใกล้นะมันก็จะเสียเปรียบหน่อยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะบอสไม่ผ่านอีกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวลิงนะครับผมอ่ะส่วนอ่ะลูกเต๋านะพี่คิดว่าอ่ะจะเอาเป็นอัตราคีสามนะแล้วก็เป็น damage คีสองนะแต่ว่ายังรีหา damage คีไม่ได้นะก็ใส่ไปอย่างนี้ไปก่อนนะส่วนอ่าเครื่องประดับนะครับผมก็จะยัดเป็นความเสียหายคีไปเลยนะอันนี้ใส่แม่นไปเพิ่มไปหนึ่งนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะอ่ะใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ